ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ให้คนเจอและกดไลค์สร้างคอนเทนต์ด้วยหัวใจ ฝากเอาไว้จักคนแน่เด้อถ้าเปิดผ่านมาเจออย่าลืมกด subscribe บ้างเด้ออยากเป็น content creator
ครับเราก็จะมาแจกตัว สั่งอาหารไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ให้แอดมินเข้าไปเรียกคิวหรือว่าแอปพูฟในส่วนของตัวระบบนะครับที่จะแจกนะครับ จะสอนทำทีละขั้นตอน เดี๋ยวจะสอนทำ list เมนูสวยๆไว้ด้วย เพราะว่าเราจะไปลิงก์กับระบบแจ้งซ่อม แล้วก็ระบบยืมอุปกรณ์ แล้วก็ระบบที่ไปพ่วงกันแต่ละเมนูด้วยนะครับ ครับแล้วก็นี่คือตัวที่บอกว่าจะอัดแล้วก็จะแจกให้นะครับ ใครที่จะติดตั้งระบบหน้าร้านที่เป็น Line Bot เพื่อให้ทำรายการสั่งอาหารหรือว่าสั่งเบรกก่อนประชุมรับออเดอร์ไว้ก่อนก็ได้ว่าเนี่ยเราจะประชุมวันนี้วันนี้นะหรือใครจะทานเบรกเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ถ่ายรูปแล้วก็อัพเป็นเมนูไว้ให้ แต่ละท่านสั่งไว้ list เป็นรายการก็ให้เด็กไปจัดเตรียมหรือพนักงานไปจัดเตรียมนะครับ ที่ให้ไปก็จะเป็นสำเนาชีตระบบสั่งอาหารและเครื่องดื่มของ LINE นะครับ แบบนี้นะครับ กดปุ่มทำสำเนาสีน้ำเงินได้เลยนะครับ ก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่อันดับแรกสำหรับคนที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาสร้างตัว Line Official Account หรือตัวที่จะต้องเป็นสื่อกลางในการทำหน้าที่ในการรับออเดอร์ หรือว่าทราบชื่อเบอร์โทร หรือว่านามสกุลของ ผู้ที่ใช้บริการกับเราก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มที่การสร้างของ Line Bot ก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวผม search รูปไว้นะครับ ให้เราพิมพ์ตัว ช่อง URL นะครับว่า manager.line.biz หรือว่าพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับว่า Line for Business นะครับ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยล็อกอิน เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ครับก็พิมพ์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ หรือพิมพ์ www.manager.line.biz นี้ก็ได้นะครับ ก็จะพามาหน้านี้นะครับ นั่นเองก็หน้าที่ผมเปิดไว้นะครับ หน้านี้นะครับ หลังจากล็อกอิน LINE อะไรสแกน QR code ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดสร้างใหม่อันดับแรกนะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางในการ ทำงานนะครับ อันนี้จะเขียนว่า ระบบ สั่ง ของว่างนะครับ ในระหว่างประชุมเราก็จะมีของว่างนะครับ จองห้องประชุมจองโต๊ะเรียบร้อยแล้วว่าใครลงทะเบียนนั่งที่ไหนในโต๊ะในห้องประชุมก็ได้นะครับ ก็ไปประยุกต์ใส่อีกระบบหนึ่งคลิปก่อนหน้าที่ ให้ดูนะครับ ธุรกิจใส่อะไรก็ได้นะครับ ช่องนี้คือใส่อะไรก็ได้อีเมลก็คืออีเมลเรานะครับ ชื่อระบบเราก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องก็กดเสร็จสิ้นไปเลย แล้วก็เลื่อนหานี่นะครับ LINE ก็จะเพิ่มมาแล้วนะครับ ข้อความทักทาย ถ้าสร้างด้วยบัญชี LINE นี้นะครับ ระบบมันจะเป็นเพื่อนกับ LINE บอทตัวนี้ให้อัตโนมัติ แล้วก็ไปที่เมนู Manager นะครับ ตัวก็กดยอมรับไปนะครับ แล้วทีนี้เราก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บบอทตัวนี้นะครับ ตกแต่งเมนูตรงนี้ครับแชทโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับแชทตรงนี้ให้เรากดด้านบนตรงนี้นะครับ กดปิดข้อความอัตโนมัติก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะตีกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็น manual เพื่อยิง API อัตโนมัติด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เมนู API ตรงนี้นะครับ เปิดเมนู Messaging API แล้วก็เปิดใช้นะครับ เดี๋ยวขอเอาเก็บไว้นี่นะครับ Provider ถ้าใครยังไม่สร้างก็พิมพ์แล้วก็สร้างนะครับ แต่ของผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ ไม่ต้องกดอะไรตกลงอย่างเดียวนะครับ ระบบก็จะเปิดให้แล้วนะครับนี่สามารถไปที่ Line Developer ได้ด้วยนะครับ ก็จะพามาหน้านี้นะครับ อยู่ในห้องไหนก็ดูนะครับ ว่าเราเก็บไว้ห้องไหนตรงใต้แอดมินตรงนี้ครับ ของผมมันอยู่ใน Provider นี้นะครับ เป็นระบบตัวนี้นะครับ สั่งของว่างนะครับ เราก็จิ้มเดี๋ยวเราไปตกแต่งตัวนี้ให้สวยงามก่อนนะครับ เดี๋ยวขอใส่รูปตัวโปรไฟล์ไว้นิดนึงนะครับ รูปโปรไฟล์นะครับ เป็นรูปนี้ละกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บางทีถ้ายอดผู้ติดตามครบ300 ถึง 400 ระบบตัวใหญ่ๆ ก็อาจจะสุ่มแจกไปเลยนะครับ ระบบใหญ่ๆนะครับ ก็จะแจกให้ใช้งานกันไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวพื้นหลังสีปุ่มอะไรถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้จากตรงนี้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ปกติ บันทึกแล้วก็ระบบก็จะเปิดใช้งานให้นะครับ เปลี่ยนแปลงเนื้อหานะครับ ก็ปิดออกได้เลยนะครับ ตัวหน้านี้มันจะยังไม่ขึ้นรูปนะครับ ให้กด refresh 1 ครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวระบบจะดึงมาให้นะครับ ก็กด refresh ไปก่อนนะครับ นี่ครับรูปก็จะขึ้น นะครับ ตัวนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนตัว list เมนูเดี๋ยวเราจะทำเมนูสวยๆไว้รออีกทีหนึ่งนะครับ พอเรามาหน้านี้แล้วครับ เราก็จะมาที่เมนู Messaging API เพื่อเอา ID Line เนี่ยครับ ถ้าจะให้ลูกค้าแอดก็คือแอดจากชื่อ ID นี้นะครับ ID Line มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ก็ปริ้นติด หรือเอาไปโพสต์ไปแชร์ตามลิงก์ก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นเราจะทำ list เมนูโดยใช้ Canva นะครับ เราก็เข้าไปที่ Canva ได้เลยนะครับนี่มีเทมเพลตให้เลือกมากมาย เราก็พิมพ์เทมเพลตใน Canva ว่าตัว list เมนูของ Line ตรงนี้นะครับ ก็ค้นหาได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายสไตล์หลายหลากมากสีนะครับ มากมายก่ายกอง เราก็เลือกจากตรงนี้ก็ได้เราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะเอาเป็นแบบกี่เมนูนะครับเราจะตกแต่งเป็นแบบไหนแบบสีสันสดใสไหมนะครับ เดี๋ยวขอใช้ตัวนี้ดีกว่าสีสันดูสดใส ก็กดใช้เทมเพลตนะครับ ก็ค่อยมาแก้ไขจากหน้า Line อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นรูปหรือเขาอาจจะล็อกไว้นะครับ มันแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ยกออกไปได้เลยนะครับ ตรงรูปตัวนี้นะครับ มันน่าจะมากับพื้นหลังนะครับ ตัว Summer ตัวนี้ครับใช้แล้วก็แก้เราก็ไปเอาองค์ประกอบตัวใหม่มาก็ได้นะครับ นี่แต่งเองก็ได้นะครับก็จะมีเริ่มนะครับ
ซื้อ
แล้วก็จะมี
นะครับ
ครับลงทะเบียนอันนี้น่าจะเป็นเมนูดีกว่า
นอนได้กันจริงๆระบบนะครับมีภาวะเลย
ได้เดี๋ยวโค้ชสแกนให้
กูได้คือออกแบบงามเจอ
มันก็ไม่เท่ากันมันไม่เท่ากัน
คนปริ้นผิดพลาดหรือเปล่า
แบบกินไม่มีพลาด
มันก็ไฟเดียวกันนี่แหละปริ้นก็ทำ
สแกนได้นะ
ครับ
นะครับ ก็เมนูอันนี้ก็ปรับแต่งตามความชอบนะครับ ว่ามันเป็นเมนูอะไร เมนูของเรามันเป็นเมนูอะไรเอ่ยก็ เราก็มาปรับอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เราจะเอาไว้ลิงก์บริการโรงแรมบริการ เราก็พิมพ์เผื่อไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เซฟออกไป ใครที่ทำเป็นแล้วก็ข้ามเมนูนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ข้ามกดข้ามคลิปไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเมนูร้านนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามีเมนูอะไรบ้างจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปแก้อีกทีนึง หลังจากได้เรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปที่ LINE ตัวนี้นะครับ Official Account ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วทีนี้เลื่อนลงมานะครับ มันจะอยู่ตรงหน้าจอแชทเนี่ยนะครับเผื่อมันซ่อนอยู่ให้กดขยายออกมาก่อนนะครับจะมีคำว่า list เมนูอยู่นะครับ ให้กดสร้าง list นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อ เมนูได้ปกติเลยตั้งอะไรก็ได้นะครับ วันที่เปิดใช้เมนูนี้หรือฟังก์ชันนะครับ ก็ตั้งไปนานๆก็ได้จะได้ไม่ต้องตั้งบ่อยนะครับ ก็เลือกเทมเพลตนะครับ ว่าจะเอากี่เมนูเมื่อสักครู่มี3นะครับ แต่มันก็ปิดได้นะครับ จะเลือกมา6เลยก็ได้เผื่อนะครับ เมนูนี้นะครับ ระบบจะแสดงตัวอย่างก็แค่กดใช้นะครับ นี่ครับมันจะพอดี ถ้าเราทำจาก Canva นะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกงานบริการก็จะเป็นถ้ากดไปโดนบริเวณด้านบนนะครับ ให้เป็นข้อความทักทายก็ได้นะครับ เป็น เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ก็ได้นะครับ มันแก้ไขได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็พิมพ์เป็น จองก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ อันนี้ก็เว้นไว้ก่อนไว้ใช้กับลิงก์หรืออะไรเราก็ไม่กำหนดนะครับ เราจะปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเมนูตัวนี้ก็จะไปปรากฏในหน้า LINE นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการของ LINE เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเมนูสุดท้ายเราจะเอาไว้เชื่อม LINE Lift นะครับ ในตัวระบบยืมคืนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเรากลับมาที่ชีตตัวนี้นะครับที่ได้ไปนะครับ เรากดทำสำเนาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้แจกให้นะครับ ก็จะได้สำเนาตัวแจกตัวนี้มาเนาะ หลังจากนั้นก็กดไปที่ส่วนขยายนะครับ ก็เลือกไปที่แอปสคริปต์ หลังจากนั้นนะครับในบรรทัดที่ 10 นะครับ ตรงนี้มันจะให้ตั้งค่า Channel Access Token นะครับ ก็คือจาก Line ตัวเมื่อกี้ที่เราสร้างนะครับ เราก็มาที่ Line Developer ตัวนี้นะครับ เมนู Messaging API เลื่อนลงไปด้านล่างสุด กด Issue 1 ครั้งนะครับ เราจะได้ตัว Token มานะครับ เพื่อมาวางในนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ววางแค่นี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้แก้ไขอะไร ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงพวกข้อความอะไรต่างๆนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ค่อยไปแก้ ได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่เมนูทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ ก็กดทำให้ใช้งานได้ เราจะไปเปลี่ยนเมนูข้างบนว่าเป็นแอดมินก็ได้นะครับ แล้วเอาลิงก์ตัวนี้ไปแปะในตัว Line เมื่อสักครู่ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องมากดเข้าออกหลังบ้านตัวนี้ถ้าเราไม่มีการ deploy ซ้ำก็กดอนุญาตนะครับ allow ไปนะครับ เพื่อให้ Google เปิดสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ เราก็จะได้ URL ตัวนี้ครับ เราจะไปแปะไว้ใน Line ก็ได้ แล้วให้พิมพ์คำว่า admin แล้วให้มันส่งเป็นตัวนี้มาเป็น detect ข้อความนะครับ ส่งเป็นลิงก์มาก็ได้นะครับ นี่ครับมันก็จะเปิดหน้าของแอดมินมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอแชร์หน้าจอการทำรายการ หน้าร้านขายของให้ดูนะครับ เราทำไว้รับเบรกรับอะไรก็ได้เผื่อจะประชุมแล้วขี้เกียจเดินไปจดนะครับ ไม่เปลืองกระดาษใครจะเอาอะไรนะครับ ก็สั่งไว้หรือเราจะไปสั่งข้างนอกอีกทีนึงก็ได้แต่เหมือนแล้วเรารับออเดอร์หรือว่ารายการจาก บุคลากรนะครับ พนักงานคุณครูหรืออะไรก็ตามแต่นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเมนูสวยๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอาจจะไม่ชัดนะครับ ปรับความละเอียดดูอีกทีนึงนะครับ แต่เมนูตัวนี้ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรากดตรงนี้ครับ มันจะเป็นลงทะเบียนนะครับ เริ่มใช้บริการอะไรสักอย่าง ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีข้อความนะครับ เพราะว่า keyword มันไม่ตรงนะครับ โทษทีครับผมยังไม่เอา LINE ไปเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราพอเราได้ URL แล้วเราก็ต้องไปเชื่อม Webhook ด้วยนะครับ ลืม ตัวนี้นะครับเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า URL Webhook ชอบลืมนะครับ แล้วก็วางนะครับ แล้วก็กดอัปเดต อย่าลืมเปิด Use Webhook ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Verify 1 ครั้ง อาจจะ error นะครับ เพราะว่าอาจจะมีข้อความลงไปในชีตแล้วหรือเปล่า ต้องไปลบข้อมูลในชีตออกนะครับ เดี๋ยวขอดูในชีตก่อนนะครับ ว่ามันมี ข้อความอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ปกตินะครับอ๋อมันมีข้อมูลตัวนี้อยู่ครับ มันมีข้อมูลเมนูอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ถ้าไม่อยากให้ error ก็ลบออกนะครับ ก็ใช้ได้ปกติ ทีนี้เราก็มากดจากเมนูใหม่อีกทีนึงนะครับ ว่า เป็นลงทะเบียนหรือจะเอาลิงก์มาแปะหรืออะไรก็ได้ ไลน์ก็จะทำงานแล้วครับ ก็จะพิมพ์ชื่อนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์เบอร์โทร ก็จะเป็นล็อกคิวมาให้ด้วยนะครับ ว่าใครสั่งเป็นคนแรกนะครับออเดอร์ของใครนะครับ ก็กดสั่ง ของว่างหรือว่าเบรกในระหว่างประชุมไว้ให้เจ้าหน้าที่งานธุรการงานอะไรก็นี่ครับ เมนูตรงนี้เราก็ใส่ไว้นะครับ ให้ระบบดึงมาให้นะครับเนี่ยครับพอใส่รูปเยอะเห็นไหมเวลาส่งมาเป็นเฟกอ่ะมันจะช้าและมันจะค้างเพราะว่าข้อกำหนดในรูปที่ส่งผ่านเฟกผ่านอะไรมาแบบเนี้ย ครับมันจะต้องโหลดนานนิดนึงกว่าจะแสดงรูปแต่มันจะเห็นชื่อเมนูหรือต้องรอสักพักเลยนะครับ ซึ่งเมนูตรงนี้ก็สามารถจัดการในหน้าแอดมินหรือว่าหน้าหลังบ้านตรงนี้ได้ เหมือนกันนะครับ ก็แปะเป็นลิงก์รูปนะครับ หรือจะอัปโหลดเป็นรูปก็ได้เนี่ยครับมันจะเป็นหน้าหลังบ้านพอเราเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นชื่อเมนูตรงนี้ครับ ชาเขียวแล้วกันนะครับ ราคา40แล้วกันนะครับ จะเพิ่มรายละเอียดตรงนี้จะปั่นหรือไม่ปั่นจะอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะเอาลงแบบเมนูแบบปั่นหรือไม่ปั่นก็ได้ เดี๋ยวขอ เอารูปมาใส่ก่อนนะครับเนี่ยรูป ชาเขียวตัวนี้นะครับ แล้วก็กด มาแปะไปก่อน จะได้เห็นภาพ ยาวไปไหมเนี่ย นี่ก็จะใส่ชาเขียวนะครับ ต้องกดเมนูใหม่นะครับ ถึงจะมาครับคำว่าเมนู เด้งออกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชื่อม หน้าจอใหม่อีกทีหนึ่ง เราต้องเพิ่มเมนูต่างๆไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยให้เขากดทำรายการเนาะก็จะเป็นเมนูพวกนี้ครับ ก็จะโหลดนานนิดนึงนะครับ เป็นของว่างพวกนี้เดี๋ยวเพิ่ม นี่สั่งชาไทย นะครับสั่งชาไทยไว้ นะครับสำหรับชื่อนี้นะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับถ้าเอาเมนูนี้ก็กดยืนยัน ถ้าไม่เอาก็ส่งยกเลิกมีสั่งเพิ่มไหม ครับมันก็จะเด้งมาที่ หน้านี้นะครับหน้าออเดอร์นะครับหรือจะมีไลน์แจ้งในกลุ่มอยู่แล้วนะครับนี่ ก็จะชาไทยนะครับ คนที่2ก็ add ไลน์บอทตัวนี้เป็นเพื่อนก็รับไว้พอถึงเวลาประชุมเราก็ค่อยไปแจกนะครับ ว่าใครรับอะไรนะครับ แต่ให้ระวังเบอร์โทรตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ตั้งนะครับชีตนะครับ ให้ตั้งเป็น รับค่าเป็นข้อความธรรมดานะครับ ไม่อย่างนั้นนะ มันจะหาเบอร์โทรตรงนี้ไม่เจอให้คลิกที่คอลัมน์นะครับ แล้วก็รูปแบบเพราะว่าตัวนี้เนี่ยโค้ดไม่ได้เขียนบังคับ ให้รับค่าเป็นข้อความไว้นะครับ เราอาจจะต้องมาเปลี่ยนเองหรือใครเอาโค้ดไปปรับก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นข้อความธรรมดานะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเบอร์โทรปกติแล้วครับ ใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือเมนูในการรับแล้วเราจะเอาลิงก์อื่นๆมาเชื่อมตรงเมนูพวกนี้ กับอีกระบบอื่นๆก็ได้ อันนี้คือหน้าบ้านก็เป็นเสร็จสรรพรับของว่างระหว่างประชุมหรืออะไรอะครับออเดอร์ของว่างหรือเราจะไปคิด present งานอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วแล้วหน้าแอดมินถ้าหาก เราจะไปแจกใครแล้วเราของใครแจกแล้วหรือของใครเก็บเงินแล้ว ไปสั่งของให้แล้วนะครับ เราก็สามารถ กด ตรงนี้นะครับ มีคิวอยู่ในระบบนะครับ กดไปโดน มีคิวอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ ต้องกดไปก่อนนะครับ นี่ครับ กดเลือกไปก่อนนะครับนี่ ถึงแล้วได้แล้วตรงนี้เราจะไปเปลี่ยนข้อความนะครับ ก็คือทำการแจกจ่ายแล้วหรือว่าจำหน่ายแล้วนะครับ หรือว่ามอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ จะสั่งใหม่ได้นะครับ ก็จะให้พิมพ์ชื่อ นามสกุล เพื่อจองใหม่ นะครับ ก็พิมพ์ชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะชื่ออื่นเบอร์อื่นก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะสามารถจองในครั้งใหม่หรือว่าสั่งในครั้งใหม่วนไปตามเมนูตรงนี้ได้ ปกตินะครับ ก็สั่งได้ปกติเลยนะครับ ก็เอาไปจองนะครับ จะยกเลิกไหมอะไรพวกนี้ก็จะเข้ามาที่หน้ารายการได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปติดตั้งใช้ก่อนแล้วเมนูอื่นๆเราค่อยไปพัฒนากันต่อนะครับ สวัสดีครับ